สวัสดีนะครับทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ ผ่าดาว youtube.com รายการดูดวงชะตาโหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์คำพยากรณ์ดูดวงชะตาต่างๆเป็นแบบโดยรวมเป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติเพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไปตามหลักธรรมะทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคลก่อนรับชมและฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่งท่านจะรับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆท่านใดสนใจดูดวงชะตาบุคคลดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอดดูเปลี่ยนชื่อนามสกุล ดูเบอร์โทรศัพท์ดูบ้านเลขที่ สวัสดีนะครับนะยินดีต้อนรับ นะครับคลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตา รายวัน ประจำในวันจันทร์ที่ 13 กรกฎาคม 2563 นะครับ แรม 9 ค่ำเดือน 8 ปีชวดตามปฏิทินโหร นะวันนี้ห้ามทำการมงคลใดๆนะครับจะออกรถ ขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้านเล็กๆนะครับวันนี้ห้ามทำการมงคลนะแต่สามารถ สวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมได้นะครับ เป็นมงคลในดวงชะตา นะ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นนะถ้าใครนะสนใจนะครับที่จะบูชาดวงนะโมพุทธายะ นะครับบูชาเสริมดวงชะตาราศี นะอันเป็นมงคลนะครับ พร้อมกับพระคาถาสำคัญนะครับก้าวหน้าก้าวสีสิริเดชมงคล ก็ติดต่อมาอาจารย์ได้นะครับ แล้วก็พร้อมกับจะแถม นะแจกฟรีนะครับใบพยากาหลงนะเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยมนะครับโชคลาภค้าขาย นะคุณติดต่อเจรจาอะไรก็จะประสบผลความสำเร็จ นะครับนำไปติดตัวนะก็มีหลายขนาดหลายไซส์นะครับแต่มีจำนวนจำกัดนะ <laughs> หมดแล้วก็หมดเลยนะครับปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว นะครับในดวงชะตาที่ผ่านมานะก็จะมีแต่ทรัพย์สินเงินทองโชคลาภความสำเร็จการค้าการขายดี นะครับก็ถือว่าเป็นมงคลดีในดวงชะตาของคุณนะ โอเคนะครับสำหรับ ดวงชะตาในวันนี้ผู้ที่ฝัน เอาฝันก่อนนะ <coughs> ความฝันในแรม9ค่ำนะครับ ความฝันจะดีเสมอถึงแม้ว่าฝันร้ายก็จะกลายเป็นดี นะครับโอ้ยฝันร้ายแล้วโอ้ยเราเอี้ยปอหอเราเอี้ยปอหอนะอย่าฝันร้ายให้มันดีๆเขาไว้ <laughs> โอเค นะ ในดวงชะตานะครับ สำหรับผู้ที่นุ่งผ้าชุดใหม่ประจำในวันจันทร์ท่านรักมาก คุณจะมีเสน่ห์เมตตามหานิยมนะครับ สระหัวใหม่ในวันจันทร์จะมีลาภตัดผมใหม่ในวันจันทร์ จะมีลาภตัดเล็บวันจันทร์ก็มีลาภ ทาน้ำมันในวันจันทร์ก็จะเลินรูปงามดีวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ดี นะครับที่คุณจะแต่งองค์ทรงเครื่อง เอาให้เต็มที่ไปเลยนะครับก็จะถือว่าจะมีความสำเร็จมีโชคลาภนะ โอเคมาถึงช่วงเสี่ยง CMC ประจำวันกันก่อนเลยนะครับอย่างรวดเร็ว นะ CMC ประจำในวันนี้ได้ ใบที่ 22 นะโชคชะตาของท่านในช่วงนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับแต่ท่านต้องปฏิบัติตนอย่างมีสติ นะระวังการทำอะไรที่ ตามใจตนเองมากจนเกินไปอาจจะนำสิ่งที่ไม่ดีมาสู่ตัวท่าน นะครับแล้วก็ให้ระมัดระวังคำพูดอาจจะมีปากเสียง นะครับต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะสิ่งที่ท่านคาดหวังหรือปรารถนาจะดำเนินไปอย่างราบรื่นประสบผลความสำเร็จ นะครับในด้านความรักเนี่ยความรักของท่านอยู่ในช่วง ที่ดี นะครับแต่ท่านก็ไม่ควรที่จะทำอะไรขัดต่อศีลธรรม นะครับไม่งั้นชีวิตของคุณอาจจะมีปัญหาอุปสรรคได้ นะครับธุรกิจการค้าการขายของท่านในช่วงนี้นะจะได้รับผลประโยชน์และมีผลกำไรที่งาม นะครับ แล้วก็การงานของท่านนะครับควรแสดงความอ่อนน้อมถ่อมตนจะเป็นผลดีกับดวงชะตาของท่าน คะแนนสอบในวันนี้ถือว่าได้คะแนนดีเยี่ยม นะถือว่าได้คะแนนที่ดีเยี่ยมไปเลยนะครับเกี่ยวข้องกับ คะแนนสอบการแข่งขันต่างๆนะ โอเคนะครับมาถึง ดูดวงชะตาตามวันเกิดกันก่อนเลย นะอย่างรวดเร็วครับ ในดวงชะตาของคุณนะครับคนที่ต้องระมัดระวังมากที่สุด เลยนะ ประจำในวันนี้ นะครับก็คือคนที่เกิดในวันอาทิตย์ คนเกิดในวันอาทิตย์เนี่ยดาวอาทิตย์เป็นกาลากินีสัญจร ไม่ดีนะครับให้ระมัดระวังเรื่องเสียหาย ไฟดูดไฟช็อตน้ำร้อนลวกมีปัญหาอุปสรรคต้องระมัดระวัง นะครับคนที่ดีสุดเนี่ยก็คือคนที่เกิดในวันเสาร์ วันนี้คนเกิดในวันเสาร์เนี่ยคุณจะมีโชคลาภ ความสำเร็จเกิดความเป็นมงคลที่ดีในดวงชะตาของคุณ นะครับโชคลาภเก่าๆหรือสิ่งอะไรก็แล้วแต่นะครับก็จะกลับมาหาคุณด้วยนะ อย่างรวดเร็วเลยนะครับเกี่ยวข้องกับในด้านโชคลาภ การเงินต่างๆนะ ต่อมาคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับเจ้าชะตาเนี่ยจะเป็นคนที่มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย ประณีตนะครับเกรงใจคนเนี่ยเวลาพูด คุยติดต่อสื่อสารใดก็แล้วแต่ก็จะพูดได้ยาวพูดได้เยอะ นะก็ถือว่าเป็นผลดีนะครับ ต่อมาคนที่เกิดในวันอังคารนะครับต้องระมัดระวังปัญหาด้านสุขภาพ โรคพยาธิต่างๆต้องระมัดระวังนิดนึงเกี่ยวข้องกับการผ่าตัดอุบัติเหตุกล้ามเนื้อภูมิแพ้ นะครับ อาจารย์ภูมิแพ้ความสวยนะ ต่อมาคนที่เกิดในวันพุธนะครับคนที่เกิดในวันพุธกลางวัน นะพุธกลางวันในชาวลัคนาราศี เมถุนนะครับแล้วก็ชาวลัคนาราศีกัน นะครับในดวงชะตาวันนี้คุณจะได้รับผลประโยชน์จากการเจรจาติดต่อ ที่ดีในดวงชะตาของคุณ นะครับการพูดคุยตลอดจนถึงคำพูดของเจ้าชะตาเนี่ยจะส่งผลให้สังคมคนรอบข้างให้ความเชื่อถือและศรัทธาเกรงใจดวงชะตาของคุณดีมากเลย นะครับคุณก็จะมีอำนาจวาสนาที่ดีมีคนยำเกรงสามารถทำในสิ่งนั้นได้นะครับต่อมาคนที่เกิดในวันพระพฤหัสบดีดวงชะตาคุณวันนี้คุณจะมีความเป็นปึกแผ่นมั่นคงที่ดีเกี่ยวข้องกับบ้านทรัพย์สิน นะครับที่ทางต่างๆรวมถึงมรดก นะความรู้สติปัญญาของคุณนั่นแหละคือทรัพย์ ในดวงชะตาคุณครับต่อมาคนที่เกิดในวันศุกร์คนเกิดในวันศุกร์เนี่ยคุณจะรับการอุปถัมภ์ค้ำชูที่ดีพบมิตรที่ดีนะครับไม่ได้มีปัญหาใดๆนะในดวงชะตาคุณ ต่อมาคนที่เกิดในวัน พุธกลางคืนนะครับ ชาวราศีกุมวันนี้คุณอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยมากเป็นพิเศษ นะเพราะฉะนั้นต้องใช้ความอดทนความเพียรความพยายามให้มาก นะครับเป็นการดี ในดวงชะตาคุณนะ โอเคสีที่ควรเว้นในวันนี้นะครับ ให้เว้นสีแดงสีแดงไม่ดีนะ สีที่ดีประจำวันสีเหลือง สีขาว สีม่วงสีส้มสีฟ้าเป็นต้น สีที่ดีสุดในวันนี้ก็คือสีม่วง นะครับเดี๋ยววันนี้อาจารย์เอา ผ้าเช็ดหน้าสีม่วงมาใช้ <laughs> แล้วก็สีฟ้าน้ำทะเล นะครับอัญมณีก็นิลได้นะใส่นิลได้นะครับ ทิศที่เป็นมงคลประจำวันก็จะมีทิศตะวันตกเฉียงใต้แล้วก็ทิศเหนือนะครับเป็นทิศที่ดีประจำในวันนี้นะครับ โอเค มาถึงช่วง ปรากฏการณ์ผ่าดาวทุดีกันเลยนะครับ คือในดวงชะตาในวันนี้นะครับอิทธิพลของดวงดาว นะดาวพระอาทิตย์เนี่ยมีปัญหามาหลายวันแล้ว นะครับติดขัดมีปัญหาอุปสรรค นะครับ บางคนก็ติดต่อเรื่องงานเรื่องการก็มีปัญหา นะครับก็ต้องอดทนนิดนึงนะในดวงชะตาของคุณ ดาวอาทิตย์เนี่ยนะครับ จะ ติดพิษไปถึง เวลา 7:40 น.ไปแล้ว นะครับ 7:40 น.ไปแล้วนะตีสัก 8 โมงไปเลยก็ได้ นะครับในดวงชะตาของคุณนะก็จะส่งผลในทิศทางที่ดีคุณจะมีสติปัญญาความรู้ความสามารถมีความเป็นวิชาการที่ดีในดวงชะตา มีโอกาสได้เซ็นสัญญาเอกสารนิติกรรมต่างๆนะครับมักจะได้ผล นะครับ ลาภผลจากมิตรสหายนะอย่างไรก็ดีนะครับก็ระมัดระวังการโต้เถียงนิดนึงก็อาจจะมีเกณฑ์การโต้เถียงบ้าง นะครับแต่ก็ไม่ได้ส่งผลใดๆในดวงชะตาของคุณมีโอกาสได้เซ็นสัญญานะ สัญญาอะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็ดาวพระจันทร์ก็จะย้ายนะครับดาวพระจันทร์เนี่ยจะย้ายเนี่ย เวลา 7:50 น.ไปแล้วจันทร์ก็เข้าสู่ราศีเมษเล็งชาวลัคนาราศีตุล มีโอกาสได้รับการติดต่อสื่อสารต่างๆนะครับจะมีลาภปากในดวงชะตาจันทร์ก็เป็นมหาจักร ฟักตัวให้เป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันจงเฉง กว่าจะได้คือ นะครับตาม นะในเรื่องนั้นของแต่ละคนบางคนอาจจะเป็นในเรื่องงานเรื่องเงินความรักโชคลาภนู่นนี่นั่น นะครับแต่สุดท้ายก็จะประสบผลความสำเร็จนะในดวงชะตาแล้วก็เป็นอุจจาวิราช อุจจาวิราชเนี่ยราชาโชคโฉลเฉลาเหมือนบุญเก่าส่งให้เห็นเด่นสง่า มีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชาไม่ต้องซื้อต้องหาก็มาเอง นะครับ คืออุจจาวิราชเนี่ย อาจารย์ก็ชอบนะ คือมันมาเองไม่ต้องซื้อต้องหาก็มาเอง นะครับคุณก็อยู่เฉยๆนะทำหน้าที่ของคุณให้ดีที่สุด นะครับหมายถึงในการมาแบบเป็นขั้นบันได นะเป็นขั้นบันไดนะครับแต่ถ้าเป็นอุจจาภิมุขเนี่ยอาจจะ กระโดดข้ามไป นะล่วงหน้าประมาณนี้นะ ก็แล้วแต่นะครับในดวงชะตาของแต่ละคน โอเคมาเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศีเมษกันอย่างรวดเร็วเลย ชาวราศีเมษนะครับ ในเรื่องการงานของคุณวันนี้ถือว่าดี จะมีโชคลาภในด้านการงาน นะครับสมัครงานก็มีโอกาสได้งานแต่ให้ระมัดระวังคำพูดเพราะบางครั้งคุณอาจจะพูดจาแรงจนเกินไป นะครับคำพูดเป็นสำคัญต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับส่วนในด้านการเงินจะได้รับการสนับสนุนทางด้านการเงินที่ดีจากผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับความรักคนรักคู่ครองก็เป็นที่พึ่งพาให้กับชาวราศีเมษได้นะครับในดวงชะตา ต่อมาชาวราศี พฤษภ ชาวราศีพฤษภเนี่ยวันนี้คุณจะทำตัวเป็นที่พึ่งให้กับคนอื่น บางทีคุณก็ไปรับฟังคำพูดของแต่ละคนมาปรับทุกข์ นะพูดนู่นพูดนี่พูดนั่น นะครับก็ถือว่าดีนะครับได้มีมิตรที่ดีมีเกณฑ์การพูดคุยติดต่อสื่อสารต่างๆระมัดระวังคนรักคู่ครองอาจจะเจ็บป่วยไม่สบายด้วย นะครับในดวงชะตาของคุณส่วนในด้านการงานจะเหน็ดเหนื่อยในการทำงาน นะครับนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี เมถุน ชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับดวงชะตาของคุณในวันนี้ นะคุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยมากเป็นพิเศษ ก็ต้องอดทน นะครับก็จะมีอำนาจวาสนาที่ดีการงานก็มีโอกาสประสบผลความสำเร็จให้ระมัดระวังอุบัติเหตุด้วยที่จะเกิดขึ้นในดวงชะตาของคุณต้องระมัดระวัง นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี กรกฎ ชาวราศีกรกฎนะครับดวงชะตาของคุณเนี่ยนะ ดาวประจำตัวเข้าไปอยู่ในภพกัมมะ นะครับวันๆคุณจะทำแต่ในเรื่องการเรื่องงาน นะครับอาจจะเหน็ดเหนื่อยไปบ้างนะส่วนในด้านการเงินนะครับก็มีเกณฑ์การรายจ่ายเก็บทรัพย์ไม่ค่อยอยู่ นะครับในดวงชะตาของคุณส่วนในด้านความรักจะมีโอกาสมีโชคลาภจากคนรักคู่ครอง นะชาวราศีกรกฎนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีสิงห์ ชาวราศีสิงห์นะครับดาวประจำตัวตนุก็อยู่ในภพลาภะคุณก็จะมีโชคลาภแต่ในวันนี้ดาวประจำตัวคุณไม่ค่อยดีนะให้ระมัดระวังเรื่องเสียหายอุบัติเหตุหรือเจ็บป่วยไม่สบาย อะไรก็แล้วแต่นะครับการงานจะรับการช่วยเหลือสนับสนุนที่ดี นะครับในดวงชะตาของคุณส่วนในด้านความรักคนรักคู่ครองเป็นคนที่ขยันขันแข็ง ในการทำงาน นะครับในดวงชะตา ต่อมาชาวลัคนาราศีกัน ราศีกันเนี่ยดวงชะตาในวันนี้คุณมีโอกาสที่ดีในเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงาน นะครับแต่ก็ต้องระมัดระวังคำพูดด้วยเพราะว่ายังอยู่ร่วมกับดาวพระราหูอยู่ นะครับส่วนในด้านการเงินก็จะรับการสนับสนุนในทางด้านการเงินเป็นไปในทิศทางที่ดีความรักมีโอกาสได้พบคนรักคู่ครองซึ่งเป็นคนที่มีฐานะหน้าที่การงานที่ดีมีทรัพย์สินด้วยนะดีในดวงชะตานะครับต่อมาชาวลัคนาราศีตุล ชาวลัคนาราศีตุลนะครับการงานในวันนี้ก็มีโอกาสได้รับการติดต่อสื่อสารในด้านการงาน ในช่วงระยะเวลา2วันครึ่งนี้คุณจะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามงานคุณจะมีสัญญาข้อตกลงเจรจาเกิดขึ้นอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ จะดีจะมากจะน้อยมันก็ขึ้นอยู่กับดวงชะตาของแต่ละคนนะครับในดวงชะตาของคุณ ส่วนในด้านการเงินเนี่ยดาวอังคารยังมีเกณฑ์การรายจ่ายนะครับระมัดระวังคุณอาจจะเจ็บป่วยไม่สบาย นะครับแต่ต้องระมัดระวังนิดนึง นะ ต่อมาชาวลัคนาราศีพิจิก ราศีพิจิกนะครับการงานของคุณเนี่ยยังเป็นมรณะอยู่ ขอให้คุณอดทนอีกไม่นาน เดี๋ยวอะไรก็จะเกิดขึ้นดีในดวงชะตาคุณ อีกไม่นานนะครับอดทนนิดนึง นะในดวงชะตาของคุณส่วนในด้านการเงินเนี่ยดาวพระพฤหัสบดีก็ยังอยู่ในภพสหัชชะมีเกณฑ์การรายจ่ายกับสังคม นะครับภาษีต่างๆนะ แล้วก็ส่วนในด้านความรักวันนี้ก็ถือว่าดีนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีธนู ชาวราศีธนูวันนี้คุณจะมีโชคลาภ มีโอกาสที่ดีโชคลาภความสำเร็จแต่ก็ต้องระมัดระวังความขัดแย้ง กับหุ้นส่วนกับ ลูกค้าด้วยกับมิตรด้วยต้องระมัดระวังนิดนึง นะครับอาจจะมีปัญหาอุปสรรค การเงินยังไงคุณก็จะมีโชคลาภเข้ามาอยู่แล้วไม่ต้องไปกังวลต่อสิ่งใดนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีมังกร ชาวราศีมังกรเนี่ยดาวประจำตัวตนุเป็นวินาศนะคุณก็จำไว้เลยตั้งแต่ช่วง วันที่ 12 เป็นต้นไปถึง5 ธันวาคม นะครับก็ให้อยู่ให้เป็น <laughs> ไม่ควรมีปัญหาข้อพิพาทกับใคร นะครับต้องรู้จักหลบเป็นหลีก นะ นะครับใช้คนอื่นทำงานแทนไปก่อนในช่วงระยะเวลานี้เรื่อยๆไม่ต้องไปรีบร้อนต่อสิ่งใดการงานจะรับการสนับสนุนที่ดีจากผู้หลักผู้ใหญ่แต่การเงินมีเกณฑ์การรายจ่ายต่อเนื่อง นะครับก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงรายจ่าย ต่อมาชาวลัคนาราศีกุม ราศีกุมเนี่ยการงานมีเกณฑ์การเดินทาง นะครับหรือมีเกณฑ์การปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในด้านการงานของคุณนะครับความรักไม่ค่อยดีนักมีปัญหาทะเลาะกันแล้วก็ระวังจะมีปัญหากับบริวารโดยเช่นกันมีปัญหากับคนที่อายุน้อยกว่า นะครับในดวงชะตาของคุณนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีมีน ราศีมีนดาวประจำตัววันนี้คุณดี นะครับมีความมั่นคงที่ดีในดวงชะตาไม่ได้มีปัญหาใดๆ นะครับ ถือว่าดีนะแต่ให้ ระวังนิดนึงนะครับเกี่ยวข้องกับญาติพี่น้องอาจจะไม่ค่อยดีนัก นะแต่เรื่องอื่นดีนะครับ โอเคอันนี้ครบแล้วทั้ง12ราศีนะต่อมานะครับเดี๋ยวจะมาเสี่ยง ให้นะดูดวงชะตานะครับ ให้คุณเลือก นะ3ใบนะครับ ชุดใบที่1นะ ชุดใบที่2ชุดใบที่3 นะ เดี๋ยวให้ทำสมาธิ นะครับ10 วิ นะเริ่มจับเวลา โอเคครบแล้วนะครับเนี่ยคนที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่งของคุณได้ The Lover นะครับ ในดวงชะตาคุณเนี่ยการงานรู้สึกว่าคุณจะมีความคิดไอเดียที่ดีในด้านการงาน นะครับจะมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนที่ดี ส่วนในด้านการเงินนะครับ การเงินของคุณเนี่ยยังไม่ค่อยที่จะดีนักนะระมัดระวังจะมีเรื่องเสียเงินนะครับ ส่วนในด้านความรักเนี่ยบ่งบอกถึงคนโสดมีโอกาสที่จะมีความรักเข้ามาอยู่แล้ว นะครับในวันนี้แต่ก็ต้องระมัดระวังปัญหาเกี่ยวข้องกับในเรื่อง รักซ้อนนะครับรักสามเศร้าด้วยนะ ต่อมาคนที่เลือกไพ่ใบที่สอง ใบที่สองคุณได้ฟับ5ไม้เท้า นะครับ คือในดวงชะตาคุณเนี่ยระวังอาจจะมีปัญหาในด้านการงานการเจรจาต่างๆหรือในเรื่องเอกสาร มีความขัดแย้งเกิดขึ้นนะครับ ในด้านการเงินเนี่ยคุณก็ อาจจะมีรายได้พิเศษนะครับคุณคิดว่าอาจจะหารายได้เพิ่ม เติมก็ได้นะครับจากรายได้ที่มีอยู่ นะครับคุณก็อาจจะไป คิดอะไรทำนู่นทำนี่ให้มีรายได้เข้ามา ส่วนในด้านความรักนะครับระวังจะมีปากเสียง นะครับมีเรื่องทะเลาะกันกับคนรักคู่ครองนะ โอเคนะครับต่อมาคนที่เลือกไพ่ใบที่3ของคุณได้ฟับ The World นะครับ ในดวงชะตาคุณเนี่ยหมายถึงการงานเนี่ยจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลง นะครับหรือคุณอาจจะคิดเปลี่ยนงานย้ายงานก็ได้การเงินนะครับคุณก็จะมีรายได้เข้ามาหลายช่องทางเลยนะครับส่วนในด้านความรักเนี่ยคุณก็รู้จักที่จะปรับตัว นะไม่ได้เรียกร้องอะไรจากคนรักคู่ครองมากมายนัก นะในดวงชะตาของคุณนะครับก็ถือว่าดีโอเคนะอันนี้คือ การทำนายพยากรณ์โดยภาพรวมนะครับในดวงชะตาทั้ง12ราศี ถ้าท่านใดสนใจดูดวงชะตาอาจารย์นะครับ หรือสนใจที่จะบูชานะครับดวงนะโมพุทธายะเสริมดวงชะตาราศีของท่านก็ติดต่อมาอาจารย์ได้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ